กฎแห่งกรรม เรื่อง เทพสังหรณ์ดลบันดาล คำสอนโดยพระภาวนาวิสุทธิคุณ เคยมีคนมาถามอาตมาเรื่องพระพุทธรูปของเก่าของแก่สวยงามให้โทษเป็นอย่างไร มีข้อพิสูจน์ประการใดข้อเท็จจริงอาตมาไม่เคยเชื่อ พระพุทธรูปคงไม่ให้โทษกับใคร แต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะเหตุผลบางประการ มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ว่าพระพุทธรูปนั้นเป็นโทษ อาตมาเป็นคนไม่เชื่อต้องพิสูจน์ ในสมัยที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ อยู่ที่วัดพรหมบุรีหรือวัดกุดีลอย ตอนนั้นนั่งเจริญกรรมฐานมาพอสมควรแล้วคือในปีพุทธศักราช 2494 มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งปางสุโขทัยเก่าแก่สวยงามมาก อายุประมาณ800 ปีมีรูอยู่ที่แท่น เป็นของเจ๊เป้า เจ๊เป้าเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีเมื่ออาตมาอยู่โรงเรียนเจ๊เป้าได้ทอดกล้วยแขกขาย อาตมาไปอาศัยกล้วยแขกเขาทานจึงเรียกว่าเจ๊ เมื่อก่อนยากจนมากต่อมามีครอบครัวแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเป็นร้านช่างทอง มีลูก3 คนเรียนสูงๆทุกคน เจ๊เป้าเขาเรียกอาตมาว่าหลวงน้าในสมัยนั้น เรียกแทนลูกเขา วันหนึ่งได้บอกว่าหลวงน้าคะดิฉันเมื่อได้พระพุทธรูปองค์นี้มาพิกลนะ ดิฉันสองคนกับเฒ่าแก่ไม่เคยทะเลาะวิวาทกัน พอถึงเวลา5 โมงเย็นทะเลาะกันตลอดเวลาเชียวแปลกดีนะทะเลาะกันเป็นเวลาด้วย เขาบอกว่าพอถึง5 โมงเย็นใจคอไม่ดีหงุดหงิดมากไปดูพระพุทธรูปที่เช่าไว้ก็ไม่สบายใจหลวงน้าช่วยดูพระพุทธรูปองค์นี้ให้หน่อย อาตมาก็ไปดูดีนี่สวยเก่าแก่สมัยสุโขทัยด้วยยิ้มเสียด้วยสิสวยคิ้วต่อคอปล้องแต่มีรูที่ฐานนะ อาตมาก็บอกเจ๊ว่าเจ๊ตอน5 โมงทะเลาะกันนี้หิวข้าวหรือยังก็ทานข้าวเสียตั้งแต่4 โมงสิพอทานข้าว4 โมง5 โมงก็ทะเลาะกันอีกแล้ว เอ๊ะอย่างนั้นทานข้าวเสียบ่ายโมงเป็นยังไง บางทีทานข้าวตอน4 โมงอาจจะอึดอัดไปถึง5 โมงลมขึ้นถึงได้ทะเลาะกัน เปลี่ยนมาทานบ่ายโมงก็ยังทะเลาะกันอีกเอาอย่างนี้เถอะเจ๊เลิกทาน5 โมงไปทาน2 ทุ่มค่อยทาน ขอบอกหลวงน้าพอเปลี่ยนเวลา2 ทุ่ม พอ5 โมงเขาก็ทะเลาะกันถึง2 ทุ่มเลยแหละ เลยไม่ต้องทานข้าวในคืนนั้นทะเลาะกันเป็นเวลามีประโยชน์ดีแต่เขาก็ไม่เคยนั่งกรรมฐานนะ สวดมนต์ก็ไม่เป็นสวดอรหังตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนสามีเป็นคนจีนนอกอยู่นครแต้จิ๋ว อาตมาไปสวดมนต์ที่เมืองจีนยังไปบ้านของเขาเลยเป็นเรื่องน่าคิด อาตมาไม่เคยพบเลยว่า ทะเลาะกันเป็นเวลาแต่ก็ยังไม่เชื่อแน่ว่าเป็นเพราะพระพุทธรูป อาตมาบอกว่าเจ๊ขอยืมหน่อยได้ไหมเจ๊เช่าเขาไปเท่าไหร่ล่ะ เจ๊ได้บอกว่า 1,000 บาทเอ๊ะถูกดีนี่เป็นพระเนื้อสำริดเสียด้วยสุโขทัยสวยงาม และลวดลายเรียบร้อยขนาด12 นิ้วแต่มีรูที่ฐานเท่านั้นเอง เมื่อดูพิจารณาดูพระพุทธรูปองค์นี้แบบไสยศาสตร์ พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานัง ก็ว่ากันไปตามคาถาขนหัวลุกเอขลังดีนี่องค์นี้ขลังแน่ อาตมาขอยืมพระสุโขทัยองค์นั้นมา10 วัน ก็มาสวดมนต์ไหว้พระนั่งวิปัสสนาแล้วก็แผ่เมตตา บอกเทพที่สิงอยู่ในองค์พระพุทธรูปสุโขทัยองค์นี้ ขอให้ดลบันดาลหาเหตุผลว่าทำไมเจ๊ที่เช่าไว้นี้จึงต้องทะเลาะกัน จะต้องหาเหตุผลให้ได้ อาตมาก็อาราธนาเทพที่สิงองค์พระพุทธรูป และแผ่เมตตาเจริญกรรมฐานนี่แหละแผ่เมตตาให้ทุกๆวัน ต่อมาก็ไปตลาดสิงห์บุรีอีกเจอเจ๊ก็เรียกและบอกว่า หลวงน้าพิสูจน์ได้หรือยังว่าพระพุทธรูปนี้เป็นอะไรเป็นอย่างไร ถ้าหากพระไม่ดีฉันจะถวายเลยนะ อยู่มาเกิน10 วันแล้วก็บอกกับเจ๊ขอยืมต่อฝ่ายเฒ่าแก่บอกว่าไม่ต้องต่อหรอกถวายท่านไปเลย อาตมาบอกไม่ใช่อยากได้แต่จะขอพิสูจน์อาตมาก็พิสูจน์ต่อไป ก็อาราธนาพระพุทธรูปไว้เรื่อยๆได้ผลออกมาเลย หาต้นต่อได้ขอฝากญาติโยมไว้ด้วยว่าสมมติว่าเป็นวัตถุอะไรก็ตาม เมื่อได้มาเป็นอย่างไรบ้างก็ขอให้โยมนั่งกรรมฐานแผ่เมตตาให้วัตถุนั้น เพื่อจะมีเทพสิงสถิตอยู่บ้างเป็นของเก่านะ ทรัพย์สมบัติของปู่ย่าตายายที่ให้เราไว้จะเป็นกาลกินีอย่างไรเดี๋ยวจะบอกหาต้นต่อได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลึกซึ้งเหลือเกินมีเหตุผลอาตมาก็อาราธนาไว้ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งคนที่วัดหัวบึงที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโล ได้เล่าลือกันว่าอาตมานั้นเทศมหาชาติเก่ง เทศกันมัทรีเมื่อสมัยหนุ่มๆนะโยม เขาล่ำลือกันว่าพระจรัญนั้น เทศกันมัทรีเก่ง เขาเลยนิมนต์ให้ไปเทศที่วัดหัวบึง ตอนนั้นถนนเอเชียยังไม่มี ต้องไปรถจักรยานยนต์นั่งเรือยนต์ไปจอดที่อำเภออิน แล้วให้เขาเอาจักรยานยนต์มารับนั่งซ้อนท้ายไปอีก15 กิโล ออกไปกลางทุ่งนา เป็นวัดสร้างใหม่แบบธรรมยุทธ์อาตมารู้จักกับท่านสมภารดี แต่ไม่รู้จักเจ้าภาพ เจ้าภาพเขาเกิดสังหรณ์ใจ อยากนิมนต์พระจรัญองค์นี้ เขาลือกันว่านี่เกิดจากเทพสิงสถิตในพระพุทธรูปองค์นี้นะ อาตมาก็เอาคัมภีร์ใส่ย่าม เทศมัตสีเดินคาถาด้วย ตอนนั้นพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ ตอนนี้มันแก่แล้วเลิกเทศหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เสียงไม่เพราะแล้ว คนขับรถในขณะนั้นขับไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ก็บอกว่า แวะบ้านนี้ก่อนเถอะ บ้านนี้ใจดีจัง เดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพกับอาตมาก็ไม่รู้จักกันเลยนะ แต่ก็ทำให้ดลบันดาลมานิมนต์อาตมาได้ ก็บอกว่าแวะทำไมล่ะ ไม่รู้จักเขา เขาก็บอกว่าแวะเถอะนะ เดี๋ยวผมจะไปส่งข่าวที่วัด อีกครึ่งกิโลก็ถึงแล้ว เอาแวะก็แวะ บ้านหลังนั้นมีสองตายาย ต้อนรับด้วยน้ำร้อนน้ำชาเลี้ยงอย่างดีและคุยดีมาก โยมก็เล่าประวัติว่าท่านครับ เมื่อก่อนนี้ผมบวช15 พรรษา เทศเก่งตั้งแต่ทศพรถึงนครกัน ไม่มีใครทาบติดอยู่สุโขทัย สมัยนั้นเขานิยมเทศมหาชาติกัน เทศทำนองหมด เทศตามลานข้าว เทศตามหมู่บ้าน เขานิยมมาก ติดกันเทศมากๆ ก็เล่าต่อไปเรื่อยๆ ผมมาอยู่ที่นี่มีลูก5 คน เป็นนายอำเภอ2 คน ไปรับราชการหมด อยู่กัน2 คนตายาย บ้านทรงไทยหลังใหญ่ อาตมาก็หันไปดูโต๊ะมุกบูชา ไม่มีพระบูชาก็บอกโยมว่า อ้าวไม่มีพระบูชาหรือที่นี่ เขาได้บอกว่าไม่มีหรอกครับ อาตมาให้องค์หนึ่งเอาไหม ที่วัดมีเยอะ เขาได้ทำพุทธาภิเษกที่วัดพิกุลทอง หลวงพ่อแพรด้วยนะ ไม่เอาหรอกครับ ไม่เอาแน่ๆ โยมผู้หญิงน้ำตาร่วงเลย อาตมาก็ถามไปว่า พระไปไหนเล่า โยมก็เล่าประวัติว่า พระคุณเจ้าตอนผมบวช15 พรรษานั้น ผมอยู่สุโขทัยไปเทศมหาชาติ เทศตามลานบ้าน ไปตามหมู่บ้านพรหมพิราม เลยไปพิษณุโลก เทศเก่งประชันสองธรรมาสก็มี องค์นั้นว่าองค์นี้แหล่ แหล่กันไปแหล่กันมา ผมเทศเก่งในขณะนั้น พอดีเขาติดกันเทศ มีพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยติดกันเทศมา3 องค์ เขาถวายเป็นส่วนตัว ไม่ใช่ภิกขุสังคัสสะ ติดกันเทศเป็นส่วนตัว พอดีปีนั้นผมจะสึกพอดีด้วย ก็ถวายสมภาร1 องค์ อีกองค์หนึ่งขอถวายไว้ที่หอฉัน และองค์นี้ผมรักมาก มีรูอยู่ที่แท่น อาตมาก็สะดุ้งแต่ทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้ชักจะเข้าเขาแล้ว เขาก็เล่าต่อไปว่าผมสึกออกมาก็ล่องจากสุโขทัยมาได้ภรรยาที่พิษณุโลกชอบกันตั้งนานแล้วเมื่อได้กันมีเงิน4 บาทก็มาทำมาหากินที่ชัยนาทแล้วก็ได้มาจับจองที่กันในสมัยก่อนนู้นโฉนดไม่มีใครอยากได้ก็มาจับจองเอาหลังอำเภออินออกไปไกลขณะนั้นจองที่ได้ก็ทำนาสองคนตายายมีลูกขึ้นมาก็มีลูกที่มีปัญญาดี ผมมีโต๊ะหมู่บูชาชุดหนึ่ง คือโต๊ะมุกไม่ใช่ของวัดนะซื้อจากเรือโปเกไม่กี่บาทเอง พอสึกก็เอามาด้วยและพระพุทธรูปปางสุโขทัยองค์นี้รักมากผมก็เอามาด้วย สองคนตายายที่สวดมนต์ทุกวัน นั่งกรรมฐานจนเก่งด้วยมีนาทำกินตั้ง500 กว่าไร่ รวยมหาศาล เขาก็บอกว่าพระพุทธรูปที่ทำให้ผมมั่งมีนี้ทำให้ลูกเป็นนายอำเภอผมเป็นชาวนาบ้านนอกแต่มีน้องชายอยู่กรุงเทพรับราชการกรมสรรพากรเลยส่งลูกเรียนในกรุงเทพหมดฝากเรียนกับเขาก็ได้ดิบได้ดี เป็นถึงนายอำเภอผมก็แก่แล้วมาวันหนึ่งผมก็ไม่มีเงินเท่าไรหรอกครับโจรได้ปล้น เก็บเงินเก็บของไปมันก็ไม่เอาไปเท่าไหร่นะแต่มันเอาพระพุทธรูปของผมไปด้วยผมก็เสียอกเสียใจร้องไห้พอถึง5 โมงเย็น ผมก็จะนั่งสวดมนต์ตั้งมโนภาพขอให้พระพุทธรูปปางสุโขทัยนั้นมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย อาตมาได้เดินขึ้นบ้านหลังนี้เกิดเทพสังหรณ์ทำให้คนขับรถมาส่งที่บ้านหลังนี้ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย เป็นบ้านใหญ่ทรงไทยมีรางน้ำอยู่ตรงกลางบ้านจำได้แม่นมีหอนั่งในเรือนมีฝาประกลแบบดันเข้าไปยังจำได้ชัดเจน อาตมาบอกว่าจะให้พระบูชาก็ไม่เอาเขาบอกว่าพระคุณเจ้าไม่เอา นี่ถูกปล้นไปตั้ง 7-8 เดือนแล้วผมก็กราบบูชาดอกไม้ไม่ขาดเลย ถวายข้าวพระทุกวัน ใครๆบ้านเหนือบ้านใต้มาเห็นเขาจะให้สักองค์หนึ่งของเขามีเยอะก็ไม่เอาของใครทั้งนั้น ก็หลับตานึกมโนภาพในใจไม่ลืมลืมตาเห็นแล้วมันเศร้าใจเหลือเกิน สวดอิติปิโสภควาเห็นพระพุทธรูปปางสุโขทัยนั่งยิ้มแฉ่ง นั่งกรรมฐานเสร็จแล้วแผ่เมตตาทุกวันตอน5 โมงเย็น ได้ความแล้วตรงนี้เองขอฝากไว้ด้วยนะ แผ่เมตตาทำให้เทพที่สิงในองค์พระพุทธรูปลำบากด้วยนะ ตอนนั้นก็ถามขึ้นว่าพระพุทธรูปของโยมเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่ามีรูและมีอักษรขอม5 ตัว ผมเขียนของผมเองที่ฐานพระผมเอาเหล็กจานเขียนนะโมพุทธายะไว้อาตมาเคยดูที่ฐานพระมีรูและมีนะโมพุทธายะเป็นหนังสือขอม ใช่แน่แล้วแต่ยังไม่แน่ใจอาตมาก็นั่งอยู่สักครู่หนึ่ง เขาก็มาตามว่าการมัดสีขึ้นแล้วครับอาตมาก็ไปเทศปิดฉากบ้านนั้นไป ต่อมาโยมเขาบอกว่าผมสวดมนต์ตอน5 โมงเย็นขณะสวดมนต์นึกถึงพระปางสุโขทัยนั่งอยู่ตรงหน้า แล้วแผ่เมตตาไม่เคยแช่งผู้ที่ขโมยเลยนะ แผ่เมตตาให้ขโมยมีความสุขดีไม่เคยแช่งเอาเงินผมไปกี่หมื่นกี่แสนผมไม่เสียดาย เสียดายพระพุทธรูปองค์เดียวไม่น่าปล้นเอาของผมไปเลย เอาทองไป8 บาท ซื้อไว้จะให้รางวัลแก่หลานที่เรียนหนังสือเก่ง มันก็เอาไปซะแต่ไม่เสียดายเสียดายพระพุทธรูปองค์เดียวนั่นแหละ อาตมากลับมาจากเทศในวันนั้นมาถึงวัดมืดเพราะมันไกลถึงประมาณ4 ทุ่มก็ไปดูพระ ใช่ตามที่โยมพูดทุกประการแต่ยังไม่เชื่อต้องขอพิสูจน์ต่อไปว่าเจ๊เป้าไปซื้อมาจากที่ไหนจากใครเจ๊ได้บอกว่าซื้อจากนายอิน อาตมาถามนายอินว่าทำไมเอาพระนี้ ตาอินนี้อาตมาก็รู้จักดี แต่ตอนนี้ได้ตายไปแล้วเขาบอกว่าแหมท่านเอ๋ยพระองค์นี้แปลกนะ มาอยู่ที่นี่หลานสาวผม2 คนตามผู้ชายไปหมดเลย ตระกูลผมไม่เคยมีแบบนี้นะผมก็ขอโทษพระพุทธรูปองค์นี้ก็ขายต่อไปอีกขายให้เจ๊เป้าไป อาตมาก็ถามไปว่า ตาอินซื้อมาจากใครล่ะเขาก็บอกว่าซื้อมาจากบ้านที่เขาเรียกว่าบ้านทัพพยาอาตมาก็ไปบ้านทัพพยาไปถามโยมว่าขายพระพุทธรูปไปให้บ้านตาอินใช่ไหม เป็นปางสุโขทัยน่ะเขาก็บอกว่าใช่ครับใช่ครับผมขายไป500 บาทเอง ก็เลยถามว่าเป็นอย่างไรถึงขายล่ะ เขาก็บอกว่าโอ้โหท่านเอ๋ย ถึงเวลา5 โมงเย็นไม่รู้เป็นอย่างไรเมียผมด่าทุกวันเลยเมื่อก่อนไม่เคยด่านะ พอเลย5 โมงเย็นไปแล้วก็ยังชั่วหน่อย ผมก็นึกว่าเลือดจะไปลมจะมาก็จ้างมันอายุ50 กว่าแล้วนี่ ตั้งแต่นั้นผมก็เอาพระพุทธรูปนี้ไปขาย พอขายไปแล้วเลิกด่าเลย อาตมาก็ถามต่อไปอีกว่า โยมไปซื้อมาจากใครล่ะเขาก็บอกว่า บ้านให้อาตมาไปถามแล้วเขาก็รายงานว่า ขอเช่าพระพุทธรูปไปพี่น้องทะเลาะกันขึ้นโรงขึ้นศาล พอย้ายพระพุทธรูปองค์นี้ไปยกฟ้องเลย แปลกจริงๆ แต่ก็ไม่แปลกหรอก เป็นกฎแห่งกรรมของคนที่แผ่เมตตาของเขา พอถามว่าไปเช่าพระมาจากใครเขาบอกว่า ซื้อมาจากบ้านหนองสุ่มวัดหลวงพ่อจวนในสมัยเก่านู้นหลวงพ่อจวนเป็นเจ้าอาวาสหรือยังไม่ทราบในขณะนั้นอาตมาก็ตามไป เป็นบ้านของเสือคนหนึ่ง เลยต้องไปพิสูจน์ไปเรียกถามเพราะคนข้างบ้านเขาพาไปอาตมาก็บอกว่าโยมอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะอาตมาเป็นพระภิกษุอยากจะมาถามดูว่าพระพุทธรูปของโยมที่ซื้อนั้นอยู่บ้านหัวบึงเลยหลังอำเภออินไปนะ โยมไปปล้นเขามาจริงหรือเปล่าขอให้พูดด้วยความจริงเถอะอาตมาไม่ได้มาสอบสวนจับโยมเป็นจำเลยหรอก โอ้โหช่วงนั้นขณะนั้นเขาได้ชักปืนจะยิงเราเข้า ท่านมาสืบยังไงเนี่ยเอาเสียเลยปะไล อาตมาก็สวดในใจว่าเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเพียงเพียง เอาปืนลงไปเลยเมตตาเก่งเหมือนกันนะจะฆ่าเราเสียแล้วนี่ ก็สรุปได้ว่าเขาได้ไปปล้นมาแล้วก็ขายไปเป็นแถวไปอยู่บ้านไหนเวลา5 โมงเย็นทะเลาะกันจับได้ตอนแผ่เมตตานี่เอง แต่โยมคนนั้นก็ไม่ได้ไปแช่งพอได้ความแล้วอาตมาก็เอาพระพุทธรูปไปบอกกับเจ๊เป้าว่าพบเจ้าของเขาแล้ว และเล่าเหตุการณ์ให้ฟังให้ลูกศิษย์ที่ขับเรือไปให้เอาเงินมา 1,000 บาทบอกเจ๊เป้าขอซื้อจะเอาไปคืนเจ้าของเจ้าของร้องไห้เจ๊ก็เชื่ออาตมาเอาละหลวงนะถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอถวายเลย ผลสุดท้ายอาตมาก็เอาไปห่อผ้าหลายชั้นใส่เรือไปให้ลูกศิษย์ขับไปขึ้นอำเภออิน แล้วก็ส่งคนทางโน้นมารับ อาตมาไปถึงก็บอกว่าโยม เอาพระพุทธรูปมาให้เขาก็บอก โอ้ยไม่เอาเจ้าค่ะท่านไม่เอาไม่ได้องค์นั้นจะไม่เอาเลย ผมจะมโนภาพเพ่งกสิณของผมเอาเองครับเมื่อตอนบวชผมเพ่งกสิณพอได้ผมเพ่งกสิณพระพุทธรูปองค์นั้นมานั่งแล้วผมก็สวดมนต์แผ่เมตตารัศมีเรืองอร่าม ผมสบายใจครับผมไม่เอาหรอกครับอาตมาก็แก้ห่อผ้าให้ดู โยมเห็นเข้าน้ำตาร่วงเลย สักประเดี๋ยวเดียวไม่คุยกับเราเสียแล้วไปสรงน้ำปิดทองสวดมนต์เสีย2 ชั่วโมง วันนี้สวดให้คุ้มกลับมาแล้วเสร็จเรียบร้อยจึงมานั่งคุยอาตมาก็เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบให้เขาฟัง บอกว่าที่มาเทศวันมหาชาตินั้นไม่รู้จักกันเลยนะ และบ้านโยมก็ไม่รู้จัก คนขับรถบอกให้มาส่งบ้านนี้ก่อน นี่เห็นไหมทำให้เทพสังหรณ์ดลบันดาล ให้เข้ามาในบ้านหลังนี้ ก็ได้พิสูจน์ออกมาแล้วโยมก็ควักเงินมาถวาย อาตมาก็บอกว่าสตางค์เดียวก็ไม่เอานะ ก็เล่าเหตุการณ์ว่า อาตมาเอาเงินไปให้ที่ร้านช่างทองแล้วเขาไม่เอา เขาขอถวายอาตมาก็นำมาให้โยมนี่แหละ ตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์บ้านเจ๊เป้าก็ดีขึ้นไม่เคยทะเลาะกันจนถึงบัดนี้ขอฝากญาติโยมไว้เพราะฉะนั้น ของบางอย่างเป็นพิษเป็นภัยสำหรับเจ้าของ ไม่ควรซื้อไว้ไม่ใช่พระพุทธรูปให้โทษนะ พระพุทธรูปไม่ได้ให้โทษใครแน่นอนแต่เจ้าของเขาหวงแหนได้มาแบบไม่ชอบขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วยเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่อาตมาเชื่อเพราะได้ไปพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวตนเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ